หนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีครับ ก็แนะนำอีกทีนึงนะครับ ก็ทีมวชิระพยาบาลเป็นทีมผ่าตัดแก้เหงื่อมือออกเท้านะครับในประเทศไทย อันนี้เป็นน้องน้องเป็นทำอาชีพอะไร
เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลแล้วทำไมถึงเข้ามารักษา มันเกิดอะไรขึ้น
คือมีเหงื่อออกมือเท้าตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็
พูดเสียงดังนิดนึงเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ค่ะมีเหงื่อออกมือเท้าตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็พอดี search หาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอเป็นอาจารย์ศิระรามาธานีค่ะก็เลยทักเข้ามาสอบถามในเพจก่อนมีพี่พยาบาลตอบให้
อ่า
ค่ะแนะนำมาให้เจอกับคุณหมอคลินิกพิเศษนอกเวลา
ไม่แล้วประเด็นคือแล้วทำไมถึงเข้ามารักษาล่ะทำไมถึงเข้ามารักษาแบบมันมีปัญหาใช้ชีวิตยังไงอะไรยังไง
ค่ะมัน เวลาจับกระดาษอะไรอะค่ะมันก็จะเปียกเลยแล้วก็มันเวลามันออกมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กับ อากาศข้างนอกด้วยก็คือทำงานในห้องแอร์แต่มันก็คือเปียก
อ๋อแล้วมันมีผลต่อการทำงานของสายการพยาบาลยังไงอะ
ก็บางทีก็คือต้องใส่ถุงมือไว้ตลอดถึงแม้ว่าแบบเหงื่อมันจะเต็มค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะไป contaminate กับ
กูจะติดเชื้อนี่จะเป็นอย่างหนึ่งของกลุ่มจริงๆเราผ่าพยาบาลเยอะมากนะเกือบหลายจังหวัดมากแต่ยังไม่ครบประเทศไทยนะพยาบาลจังหวัดไหนยังเป็นก็ยังสามารถมาได้อยู่ทีเนี้ยของน้องเขาเนี่ยจริงๆเราผ่าเนี่ยวันนี้จะกลับบ้านแล้วเราผ่าตัดยังไม่ครบ24ชั่วโมงหน้านี้จะเราผ่าตัดประมาณสัก 4-5 โมงเย็นอันนี้ตอนเช้าตอน10โมงน่าจะประมาณสัก10กว่าชั่วโมงเราแก้ทั้งมือรักแร้เท้าไปเลยก็คือบริเวณรักแร้ทั้งสองข้างแล้วก็หน้าท้องทั้งสองข้างหลังผ่าตัดเป็นไงบ้างเจ็บไหม
มีแน่นหน้าอกหน่อยๆค่ะแล้วก็เจ็บแผลบริเวณ ตอนที่ขยับตัวเท่านั้นค่ะ
และตอนนี้เช้านี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นค่ะหายใจได้เต็มปอดมากขึ้น
โอเคงั้นวันนี้ผู้ป่วยก็จะกลับบ้านแล้วเรามาตัดคำถามคืออยู่จะไปขึ้นเวรเมื่อไหร่
ขึ้นเวรวันที่15
พัก2 อาทิตย์ฉะนั้นบอกว่าของคุณเวรเดี๋ยวมาดูกันว่าขึ้นเวรไหวไหมนะครับแล้วหลังจากคำถามสุดท้ายแห้งไหม
ค่ะ มือแห้งเลยค่ะ
และเท้าล่ะแห้งไหม
เท้าก็แห้งค่ะแห้งหมดเลยตอนนี้
โอเค ฉะนั้นจะบอกเลยว่าในกลุ่มคนไข้นะที่เราผ่าตัดแก้ล้างมือและเท้าไปต้องบอกเลยว่าพวกนี้ก็จะมือและแห้งอาการจะดีขึ้นทันทีหลังจากผ่าตัดพวกนี้ก็จะไม่ค่อยกลับมาเป็นซ้ำกันแล้วครับโอเคขอบคุณนะครับยินดีด้วยหายละ